ครับสวัสดีครับเมิร์ส4x4ศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ ที่เห็นคือรถ VOLK_Caravelle T5 นะครับมาอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลนั่งสบายนะครับท่านที่ใช้รถ VOLK_Caravelle ไม่ว่าจะเป็น T5 T6 นะครับผู้โดยสารนั่งเบาะแถว VIP เบาะแถวที่ 3 มีอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสารนะครับเราทำการอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลนั่งสบายลดอาการสะเทือนเสียงดังไปยังห้องโดยสารได้โดยการติดโช้คอัพใหม่นะครับ 4 ตัวนะครับ นี่คือโช้คอัพ OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันนะครับมาพร้อมปุ่มปรับนุ่มนวล32 ระดับครับหลังนะครับของเดิมที่มาจากโรงงานจะเห็นว่ากระบอกเล็กนะครับของ OZY กระบอกใหญ่กว่านะครับโช้คเดิมเป็นโช้คแบบ twin tube มีไส้ในอีกหนึ่งกระบอกลูกสูบเล็กนะครับซับแรงบีดสู้โช้คอัพแบบ monotube โพรงใหญ่กระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ไม่ได้นะครับนอกจากนี้โช้ค OZY ตัวนี้นะครับมีระบบวาล์ว auto คอยควบคุมให้สปริงเพิ่มแรงบีดทำให้การสะเทือนอาการดีดเด้งลดลงนะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนนะครับมีปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับใครที่ใช้รถ VOLK_Caravelle ไม่ว่าจะเป็น T5 T6 อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายนะครับ สนใจติดต่อเมิร์ส4x4บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับ